แรงคงตัว ห้า นิวตันกระทำต่อเนื่อง กับมวล สอง กิโลกรัมที่อยู่นิ่งบนพื้นราบลื่น เคลื่อนที่จงหางาน ในวิ ในสองวิธีแรกแล้วก็ขอไข่งาน ที่กระทำในวิธีที่ เก้า และวิธีที่ สิบ ช่วงวิธีที่ เก้าถึงวิธีที่ สิบ ในช่วง หนึ่ง วินาทีนั่นเองจาก เก้าถึงสิบ คือ หนึ่ง วินาที ก็ขอไข่นะ ก็มีมวลมวลนั้น สองกิโล กับถูกแรงกระทำ ห้า นิวตัน อันนี้ก็เขาบอกว่าพื้นลื่น พื้นราบลื่น ก็แรงเสียดทานเป็นศูนย์ เพราะนั้นเรากรณีข้อที่หนึ่งเนี่ยข้อกอไก่ ก็ถามหาว่า work กับเท่าไหร่ ในเวลา t เท่ากับศูนย์ถึง สอง วินาที ข้อขอไข่เขาถามว่า work กับเท่าไหร่ จาก t เท่ากับเก้าถึงสิบ ครับ เก้าถึงสิบวินาทีเนี่ยช่วงเวลานี้ เอาลองมาลองทำดูครับ อันดับแรกเราทราบว่า ข้อนี้เขาดึงพื้นลื่นไม่มีแรงเสียดทาน ดังนั้นมันจะเกิดความเร่งซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เราก็จะได้ ห้า นิวตันใช่ไหมครับ ก็ M ก็คือสอง A เท่าไหร่ A เท่ากับ สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้ จากศูนย์ถึงสองวินาทีเราก็จะ หาระยะทางได้ยังไง S เท่ากับเท่าไหร่ หาระยะทางก่อน S ก็เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง จาก u เป็นศูนย์เพราะว่า เพราะว่าอะไร จากจุดนิ่งนะครับเป็นศูนย์บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at a ก็คือ สองจุดห้า t ก็คือ สองยกกำลังสอง สองจุดห้า คูณสองคูณสองหารด้วยสองก็คือ สองจุดห้าคูณสองนั่นเองก็คือห้า s ระยะทางก็คือห้าเมตร เราก็จะได้กอไก่ work ก็เท่ากับ fs ก็คือ f ก็คือห้า s ก็คือห้าเหมือนกัน เท่ากับยี่สิบห้าจูลครับห้า ห้า ยี่สิบห้า ทีนี้ ข้อ ขอไข่เราทำไง เราก็ต้องหา s ช่วงนี้เท่าไหร่ก่อน จากเก้าถึงสิบเนี่ย ได้เท่าไหร่ เราก็จะมาหาคำนวณหา s ก็คือ วิธีที่เก้านะครับ s ก็คือ ศูนย์บวกเศษหนึ่งส่วนสอง a ก็คือ สองจุดห้า t ก็คือ เก้า ยกกำลังสองนะครับ t ถ้า t เท่ากับเวลาเท่ากับสิบวินาทีละ s ก็เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สองจุดห้า คูณด้วยสิบ ยกกำลังสองนะครับ จากนั้นเนี่ยเอามาลบกันสองอันนี้มาลบกัน s จากวิธีที่เก้าถึงสิบก็จะได้กับเท่าไหร่ ก็จะกับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย สองจุดห้า คูณด้วย หนึ่งร้อยลบด้วย แปดสิบเอ็ด เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเนาะ นะครับอันนี้ก็จะได้ เป็นระยะทาง ระยะทางในการเคลื่อนที่ วี ที เก้าถึง วี ที สิบเรายังไม่ได้คำนวณออกมานะอันนี้ลบกันก็ได้เท่าไหร่สิบเก้าใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ สิบ หนึ่งร้อยลบแปดสิบได้สิบเก้านะ อันนี้ทีนี้ work ในข้อขอไข่นะครับ work ก็คือ แรงคูณระยะทางแรงก็คือห้านิวตันระยะทางก็คือเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย สองจุดห้า คูณด้วย สิบเก้านะครับ ออกมาเท่ากับ ห้าคูณหนึ่งส่วนสองนะครับก็คือ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า คูณ สิบเก้านะครับ นี่ก็ได้สิบ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดจุด เจ็ดห้าจุด นะครับ ส่วนข้อนี้ตอบ หนึ่งหนึ่งแปดจุดเจ็ดห้า จูลนะครับ